ค่ะ วันนี้เราก็ลงมาแม่น้ำโขงนะคะ แต่ก่อนวันก่อนที่เรามาเล่นนั้นน้ำมันขึ้นฮอดนี้นะคะ ณ มื้อนี้ก็คือน้ำมันลดแล้วนะคะ น้ำโขงก็มีขุ่นบ้างใสบ้าง แล้วแต่ว่าพื้นที่ตรงไหนมันเป็นตมเป็นทรายนะคะ วันนี้น้ำลดค่ะ ก็จะใสหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะ พาเด็กหญิงต้นข้าวมาเล่นน้ำ มาซอมเบิงผู้บ่าวเมืองลาว บ๊ายบายหน่อย แตงโม
นี่น้อยมึงนี่เป็นดินเลย
นี่ค่ะ อันนี้น้ำโขง ดอนตาล สะหวันนะเขตเมืองลาว ดูดูดู เมืองมุกดาหาร ไกลพู้นเลยค่ะ มาเล่นน้ำนำกันเด้อจ้า นี่ค่ะ